ความเดิมตอนที่แล้ว
ทำไมมันเลยจังเลยตัวก็ไม่ได้
เป็ดผม
ตีแรงเลยนะ
ไปเลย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 
ยิงไป เออ
อะไรวะเนี่ยติดใต้ท่อเออ
มาติดอะไรเนี่ย
ทุกคนลุ้นมากทุกคนทำเสียงแบบอือ
โหแต่ห้าเองท่าน
และความฮาก็ยังคงดำเนินต่อไป
สวัสดีค่ะมาพบกับพวกเราทั้งห้าคนอีกแล้วนะคะวันนี้เราก็มาอยู่กันใน Tower Unite เหมือนเดิมค่ะอยู่กันในด่านกอล์ฟนั่นเอง อยู่กับใครบ้าง
อืม ไปกับแคสเตอร์ผม
raccoon
เป็นเกมเมอร์ครับผม
เฮ้ยเข้าไป
นั่นแหละ
โซล่าเกแต่งมาสเตอร์ครับผม
อืมเจแต่มาสเตอร์
เอาเหรอ
ก็ชุดเดิมนะครับผมนั่นแหละ
เย้
มา
ชุดเดิมมาแหละทีมงานเดิม
แก๊งเดิมค่ะแก๊งแปดสิบเก้าเหมือนเดิมนะ
อืม
แก๊ง
คะ
ป่า
แปดสิบเก้า
วันนี้เราก็จะมาอยู่ในตีกอล์ฟในญี่ปุ่นนั่นเอง
อืม
ด่านสวน
โอ้โหด่านโคตร
ใช่ร่มรื่น
garden
ชิล
มากครับผม
นะครับผม
ซากุระ
ใส่หัวแมวซะหัวแมว
อืมด่านร่มรื่นให้คนใจเย็นแต่เราจะมาหัว
เพื่อให้มันล่มลื่นเรา
มา
เออ
ร้อนกัน
ดูสิหัวแมวจะเป็นไงลูกกอล์ฟแมว
ร่มรื่นครับถ้าถ้า
เพื่อให้มัน
ใหม่
ถ้า
ล่มลื่นเราต้องทำ
ของเรา
วันนี้เรามา
ถ้าหัวร้อน
สี
เรามาดู
อืมอ๋อ
โหด่านสวยอะ
เพื่อให้มัน
เฮ้ยเหมือน เหมือนจีนนะ
ใช่ถ้าหัวร้อนก็ถุยชีวิตไปเลยครับแต่ละคน
โอ้ลูกกอล์ฟผมสวยมากน่ารัก
ไปเลยครับ ไปแล้วโอ้ย
เอ
นั่นไงโอ้
อ
ลูกกอล์ฟน่ารักเกิดอะไรขึ้น
โดดนี่
เกือบ
ท่าน
หว่า
ผมเกือบลงบ่อแล้ว
การ์ดกับดักทำงานเลยมา ถึง
โอ้โห
ถ้ายัดเต็มนี่คือออกไปเลย
โอ้
แต่ท่านเกตไปไหนกัน
ไม่รู้ว่ามันโดดโอ้อันนี้ก็ไม่ทัน
เออ ค่อยๆโอ้โห
เกือบลงบ่อแล้ว
โอ้ my god
กับดักบางทีมันก็เยอะไปนี่
โอ้ กับดักเยอะนี่นะ
เออ
นี่มันกับดักนั้นนั่นเลย
โอ้โหด่านมันล่อ
ด่านกับดัก
โอเค
ด่านมันล่อด่านมันล่อด่านมันล่อตา
ทำงาน
อือหือมาดูความบังของต้นไม้ใบ
ล่อใจแล้ว
ด่านก็สงบนะแต่ทำไมชวนหัวร้อนได้ขนาดนี้
หญ้า
เออ
เป็นไงต่อเนี่ยโอ้ my gosh
ไหลลงแล้วไหลลงแล้วไหลลงแล้ว
เออ
นี่ไง
ฮึบ
บวก
นี่ไง
ผมว่า
ไปแล้ว
ไป
ผมไม่น่าจะ
หนึ่ง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ดีแล้วว่ะแม่งเอ้
ไหลไปได้ไหม
ยชีวิต
โอ้ยโอ้ยเอ
ไม่ไหลด่านไม่ไม่ไหลด้วย
เออ
อโบกี้ธรรมดาก็พอแล้ว
เฮ้ย
ไม่มันไม่ธรรมดาแล้วนะที่
ไม่น่าจะโตแล้วเนี่ยสโต
ให
โดนบวกคะแนนไป้
เก็ตแล้วโอ้โห
มัน
เยอะ
เอา
โอ้
ไหลไป
เอา
my god
เอายังไงยังไง
ไหลไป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 ไหล
ไหลไปได้ไปได้นะ
เออ
ไป
ยาวโคตร
เองท่าน
เออโอ
คุณนิวว่าไงคุณ
แบง
เค
นิวว่าไง
แต่ผมแย่มาก
ไหลมา
ไหลลงมาแล้ว
ลงไปโอเค
เอ
ทุกคนพลาด้ท่ากระดาน
อโอ
โห
ยแตก
นี้หมดเลยนะ
แปดเลยเหรอ
แปดเลยฮะ
ท่านนิวคุณนิว
ลงรูไป
ผมโดดลงน้ำ
โอ้มา
ลูกกอล์ฟ
เลย
เป็นแมวเลย
ด้านล่าง
เก็ตลงน้ำไป
โอ
อ๋
้
รอบนึง
แมวน่ารักมาเลย
อถึงว่าทำไมท่านนิวอยากซื้อ
นี่แหละหมวกสามหมื่นของผม
เจ็ดเลยฮะ
เออผมว่าโอเคเลยนะถ้าได้ขนาด
สามหมื่นเพื่อสิ่งนี้
หมวก หมวกนี่คุ้มค่ามากคุณนิว
ใช่ด้านล่าง
เออ เป็นลูกกอล์ฟเลยอะ
ตาลา
แล้วมันใช้ได้แต่เกมลูกกอล์ฟเลยนะ
เปล่าเปล่าใช้ด่านปกติก็เป็นหัวแมว
ครับ
ก็จะเป็นแล้วใส่หัวแมวแทน
หัวแมวเต็มๆใช่ไหมท่าน
อืมหัวใหญ่ๆเลยอะ
โอ้
อ๋อเป็นหัวไปเลย
หลุม
ใช่
อ๋อ
หลุมอยู่ไกลมาก
อ๋อ
โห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 
ขวาหรือซ้าย
ไม่ต่างกันหรอกผมว่า
อย่าอย่าตี อย่าตีเต็มดีกว่า
ไม่กล้ายัดเต็มแล้ว ไม่กล้ายัด
โอเค
ด่านนี้มันมี
ผมไปซ้ายคนเดียวก็ได้ทดลองดู
ด่านนี้มันมีแต่กับดัก
มายืนตรงนี้แทน
โอเคผมเห็นแล้วผมเห็นแล้วผมเห็นแววแล้ว แววมุมสวย
อ่าไป
อืม
แมว
นี่ไง
รวมตัว
โอเค
แวบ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 
กันตรงนี้ไปนี้ดีกว่าทางที่คนน้อย
แล้วมาคาอะไรตรงนี้เราเออ
แวบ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 เออมันไม่ค้างมันค้าง
ๆจงไหลไปเจ้าแมวน้อยค่อยๆไหลไปสไลด์หน้าไป <laughs> ด้านหลัง
ไหลไป
ไอ้มันเลยไป
อันนี้ดีกว่าอึ๊บเจ้าแมวน้อย
นี่ไง ปั๊บปั๊บปั๊บ
จึ๊บจึ๊บจึ๊บ
อะไร
ปั๊บปั๊บ
จึ๊บซัด
อะไอ้อะ
ปั๊บโค้งโค้ง
ก็น่ารักเลยเวลามองหน้าแมว
พี่ก็ยังดี เอ
เอ
พุ่งไปตรงตรง
เออโอ้
อ
คลอเวียลงรูไปเจ้าเหมียว
ยอย่าดันเลย
โอ้ยโอ้โอ้ย
ดีมาก
ยชีวิตและจิตใจ
อ้าวท่านแบงค์ท่านแบงค์ทำไมท่านมายืนตรงนี้ท่าน
โอ๊ย
โอ้ผมล็อก
เอ้ยเอ้ยพี่เกต
โอ้มีคุณนิว
อ้าวติด
พี่เกตโอ้ย
มีคนมีคุณนิวได้ห้าคนเดียวเลย
ใช
ใช่ผมได้ห่ก
ท่านแบงค์อยู่ไหนเนี่ย
เกก็ไปคนเดียว
โอ้ยนี่ท่านแบงค์เออหือเนี่ยเนี่ยท่านแบงค์ตัวเต็งเบอร์เบอร์นะ
เล็งซ้ายครับเล็งซ้ายครับ
เบอร์
ชีวิต
เออแค่เก็บขวดขาย
เอ๊ะ
โอ้
เก็บขวดขายจริงรอบ
ไม่โดน
ย
นี้
แต่ที่สุดมันก็ไม่โดนทำลายท่าน คุณโอ้โหสิบเลยเหรอ
ดีละ
เป็นด่านที่เหมือนเหมือนเหมือน
ไม่สวยท่าน
ไม่แพ้
เหมือนยาก
อย่างนี้เยอะๆท่าน
ไม่เหมือนง่าย
ทำไมคุณครูนำมาเนี่ย
ความคิด
แต่ยากยาก
อ๋อ คะแนนเท่าเราอืม
ท่านแบงค์อย่าไปคิดมากมันต้องถุยชีวิตไว้ท่านแบงค์
มึงคุยอย่างเงี้ยเหรอ
โอ้
ไปโกโก้
โอ้โห
โอ้โห
ถุยจริง
มี
ด่านอลังการ
มา
ๆ
งานสร้างมาก
บารมีไม่ได้มากดวงทั้งนั้น
ถุย
คิดได้แล้วว่า
ต้องจังหวะต้อง
ครับ
ผมจะไปยัง
โอ้โห
ดี
ไงต่อ
หยุดหยุดก่อนโอเคใครเลยไปเนี่ย
โอ้โหเลยป้ายก็มา
ข้ามไปเลยเหรอ
ผมเลยป้ายผมเลยป้าย
ไปเจ้าแมวน้อย
ข้ามมั่ง
ลาไม่ข้าม
โดนดันไป
มันมีทางตกลงไปตรงกลางไหมเนี่ย
สุด ไปแล้ว
ตกครับผมนี่แหละ
สไลด์
โอ้โดนโดนดันโดนดันโดนดัน
ระวังด้วยท่านระวังด้วย
โอเคอยู่นี่แหละดีมาก
ดันไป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 ดันต่อไป
อะไรอะไรอะไรดันไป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 
ดันต่อไป นานแหละ
เออเออเออโอ้โ
ดันกันลนป้าไปเลย
อ่า
หเหมือนมีคนมาช่วยหมุน
ดันกันร้อนป้า
สุดยอดสุดยอดเออสบายใจ
แล้วค่อยไหลไปเร็วเร็วไม่เห็นตัวเองเลยตัวเอง
จึ๊บนานแหละดันไป
เออ
โดนดันมากๆ
นี่นี่ไหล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 เออ
เดี๋ยวดันดันไปนั่นแหละ
เอาละครับเราจะมากะระยะกัน
ไป ไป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 
ปั๊บ
ดีทุกคน
โอ้ย
ปล่อยให้ไหล
มาแล้ว
แพ้แน่ๆใน
ไป
โอ้ย
งานนี้
เอ๋
โอ
ลูกก้อล์ฟโคตรใหญ่
ย โอ
มาแล้ว
นี่
้ย
เออมันดู
โอ้โห
มันดูง่ายกว่าเดิมหรือเปล่าลูกเขาใหญ่ขนาดนี้
เออไม่ไม่ต่างกันหรอก
หาเลย
เอ้ยทำไมมันไม่โดดโอ้โหโดดข้ามไปเลย
เอ
เดี๋ยว
ย
รอบนี้ผมแพ้แน่นอนท่าน
เปาะนั่นแหละ
โอเค
เออด
ดีใจด้วยนะ
ี
โอ้โห
มาแล้ว
แปดแล้วด้วยท่านแปดแล้วด้วยแปดแล้วด้วย
กำลังไหลมา
เอ้ย
เออ
ในเงี้ยพระราชา
โอ้โห ผมผมพระราชา
ลูกกอล์ฟโคตรเด่นเลยครู
ใช่ใช่ใช่เออ
นาชาแล้วท่าน
เอ
นี่ไงได้สิบเลยเป็นไง
โอ้ท่านลงมาถึงข้างใต้เลยจากบนสุดสู่สามัญชน
เออ
เอ้
ผมจะเป็นสามัญชนคนธรรมดาดีกว่าเป็นพระราชาแล้วลำบากลำบาก
ย เอ้ย
ทำไมไม่ถุยชีวิตโซล่าบอยถุย
ส่งส่งโซล่าไปไปอยู่กับคุณครู
โอ้ย ไม่ได้เลยเลขไม่สวยเลยเนี่ย
แต่ยังไม่ขาดกันมากยังพอได้
โอ้ย
ท่านแบงก์ก็ยังนำคุณครูอยู่ดี
โอ้
ไทโกะ
กอง
บอสโหอะไรวะเนี่ยกลอง
โอ
กองเหรอ
ป้อง
โอ้
อย่าบอกนะเด้งตุ่มไปตาม
นี่มันโอ
มันจะเด้งได้
กอง
สุ
ไงเนี่ย
ตื้อ
อ่ะคุณครูอ๋อได้ข้างบน
ตึง
จึ๊บ
และตีแรงแค่ไหนแล้วนั่นน่ะ
ตึงอ๋อมันเด้งขึ้นมา
ตุงอ้า ชิด
ระวังเลยเด้อท่าน
เออนั่นไงเป็นไงผมผมมาลงมาเรื่องข้างล่าง
บุญ
โอเคไม่เลย โอ้
โอเคเราเลยไปแล้วรอบหนึ่งอย่าบังสิต้นไม้ซากุระ
ตุ่ม ตุ่ม อ๋อมันชิ่ง
ตุม
โหต้อง
โอ้ยบ้า
โอ้โห
โอ
สอง
ต้องเล็ง
ไป
้
ตุ่ม
กันเท่า
ย
เลย
ต้องเล็งเท่าไหร่แล้วนั่นน่ะ
ด่านนี้มันโหดมาก
อุ๊ยเราว่าผมผมว่าผมที่โหลแล้ว
ที่ ตึง
ตุ้ม
โอ้ย
ตึง
นานแหละตุ้ม
ตุ้ม
ตุ้ม
ตุมโม
ไอ้ลุง
ตุ่มโมเฉย
ตุมโม
เออป้า
ตุ่มโมเฉย
อ่า
นี่ไงเอ้าไม่
แต้ม
เฮ้
ลงอีก
ทุเรศ
ย
เวร
มาก
โบกี้เลย
กรรม
เย่รอบนี้
โอ้
เรา
นี่ไง
ย
เจ้าเหมียว
เอ้าไม่ลง
มา
น้อยขอโทษนะที่ทำร้ายเธอตุงโมะ
อีกแล้วเหรอ ทำไมมันไม่ลง
เย่ตุ่ม
ทำไมมันไม่ลงเออลงทีนั่นแหละเออ
แปดเลยคืออะไร
เออ
แปดเลยครับ
นี่ไงโห
อนาถโคตร
เจ็ดด้วย
เจ็ดเลยผมเจ็ดเลย
ผมน่าจะขึ้นไปรัว
เจ็ดเลยใช่ไหม
คุณครูมาหาแล้ว
โอ้
ๆโอเค
เออเสียใจ
ตอนนี้ <laughs> พอกันหมดแล้ว
พอกัน
ดาบ
กลับ
มัน
มันประหลาด
มาสู่สา
ดีกันหมดทุกคน
เกิน
สามัญชนคนชั้นล่าง
พายุใน
โอ้
โอ้
ปราสาท
โอ้ปราสาท้
โอ ยเซนมงซากุระเลยไหมเนี่ย
อันอันไหนมันดีสุดละเนี่ย
เป็นมงจริงๆ
<laughs> อาจจะอันกลางนะผมว่าให้เดา
เดี๋ยว
อ๋อ
แปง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 
แล้วก็เอาเบาๆประมาณหนึ่ง
แทนก็ต้อง ประมาณนี้
นี่เบานะก็เบานะ
ไม่ถึง ปาแพ้
ไม่ไม่ไม่เบาเลยวะคืออะไร
เอ้ย
ยอมยอมไป
กลับมาที่เดิมเห็นไหมท่าน
เบาก็เบาไปงั้นประมาณนี้
โอ้ ย
ตรงนี้ก็ได้นะ
โอ้มีการเด้งขึ้นมาได้ด้วยนะเด้งขึ้นรูมาได้ด้วยนะก็แสดงว่า
ถ้าเป็นอันแรกจะตัวเจออะไร
โอเค
โอเค
เอ๊ะ
ถ้าไปตรงกลาง
ลงไปสิวะ
ได้โฮอินวันจริงด้วย
โอ้ยโฮยุนวันเนี่ยลงลงกลางใคร
เอา
ฟลิป
ลงอะเมื่อกี้
เกตเอง
โอ้
เอ
โอ้
โหเกตโอ
แต่ว่าเกตเบ้
อ
ย
อร์ดี้นะ เพราะว่าเกตล่วงไปครั้งหนึ่ง
สี่นะเบอร์ดี้อ๋อใช่
อ๋อ
เอ๊ะไป
เพื่อเบอร์ดี้เหมือนกัน
ตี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 เอาย้อนสอนอีก
เชื่อ
เพื่อเบอ
หาย
ไหนรอบนี้
ย้อนสอนเฉย
ร์
ไก่กา
ย้อนสอนเฉย
ดี ดี ดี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 โอเค
เอ้ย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 ลวกลวกเออ
อะไร ครับผม
double bogey ได้แปดเฉยโอ้
ดีมาก
แมวโคตรน่ารักเลยอะ
ห้าพอ
ว้าว
เอาไปเลี้ยงได้ไหม
ต้องซื้อ
ว้าว
เออ
น่ารักเกินไป
ตีอนาถมากตีแบบตีรัวๆ
ขอยืมเอาไปเลี้ยงได้ไหมคะแมวน้อย
ทันเกตที่หนึ่ง
เออ
เออคะแนนสาม
เลยอย่างรวดเร็ว
ไม่ให้
คนตรงกลาง
จะบอ
ไม่
เท่า
กว่า
ให้เลยนะ
กันเลย
ส่วนมากที่หนึ่งเนี่ยเดี๋ยวก็โดนชิง
อืม
เออ
อืม
โอ้
โอ้โห
โอ้ my god
อื มด่านนี้
มีตก
อืม
มีทางผ่านด้วย
มันมาจากไหนแล้วเราจะมาจากตรงไหนวะเนี่ยอ๋อ
นั่นแหละตรงตรง
มีทางผ่านด้วย
ตรงนี้เหรอ
เอ่อ
นี่ไงไปเลย
ผมเห็น
โอ้
คุณครู
ด้วย
ย
โอ้
เฉียดตายมากเฉียดตายมาก
ว
ผมเห็นด้วย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตาย
เห็นด้วยว่ามันเฉียดตายท่าน
เออระวังต้องตกน้ำด้วยอุ้ยเพิ่งจะเห็น
บอกแล้ว
ใช่ตกน้ำสองด้าน
โอ
บอกแล้วว่ามั้นต้องลงบ่อท่าน
เฮ้ยแล้วมาด้านนี้โอ้โห
<laughs>
ไปไปผมขอโอ้ย
ด่านบ้าอะไรกันเนี่ย
เรากลับมาทำไมวะ
ดีมาก
โคตรเสียว
เฮ
ผ่าน
้
โอ้ขอบคุณที่
ย
ก็ยังดี
หลุมมันช่วยดูดให้
โอ้โห้
โอ ย
คุณครู
แรงแค่ไหนเนี่ยโอ้ย
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ไนท์ช็อต
ไป
แล้วดีมากเจ้าเหมียว
เอาเลยเอาเลยเอาเลยโอ้โหโซล่า
มาเดี๋ยวป้อนอาหารเอ้าแรงเลย
ไปไป
อีกรอบ
แรงเกิน
ปังมือเกตปัง
ชีวิต
พังทุกอย่างพัง
แค่
ยังอยู่ตรงนี้อยู่เ
ตกน้ำอีกรอบไหมรอบนี้ก็เบาไปอีก
เออพี่เกต
ลย
เออ
โอ้ยโชคดีไปพี่เกต
มันอะไรอยู่เนี่ย
เออ ทุกคนรอพี่เกตอยู่เออ
เฮ้ย
ท่านแบงค์ว่าไงท่านแบงค์ว่าไง
โอ้ย
เออ
เจ๋ว
น้ำไป
ไป
<laughs> น้ำอีก
ลาก่อนทุกท่าน
ท่านแบงค์ถุยชีวิตท่านเชื่อผม
ชีวิต
เอ้ย
ลงน้ำอีกรอบ
ชีวิตมันต้องเดินตามหาน้ำ
ไม่ถุยชีวิตโอ้ย
อ่ะไม่ลงเลยนะ
โซล่าถุยชีวิตไปเลย
อ้ายแล้วฉันจะไปยังไงเนี่ยเดี๋ยว
โซล่าถุยชีวิตเลยโซล่าถุยชีวิต ไปเลย
จะถุยอยู่แล้ว
ตีแบบไม่ได้
<laughs> คุณแบงค์ไม่
เนี่ย
ไม่เลย
โกง
หมดอะไรตายอยาก
สิบสอง
ถุยชีวิตเลยถุยชีวิตเออนั่นแหละถุยชีวิต
ไปเลยชีวิต
อย่างนั้นแหละ
เอ้ย ทำไมไม่ลงน้ำอีกสักรอบวะ
อันโซล่าเกาด้วยเหรอ
เอ้ย
ใจร้อนมากอย่าหัวร้อนมาก
เจอล้าง
เฮ้ยเอาเลยโซล่าตีเลยป้าย
หัวร้อนยิ่งพลาด
เงี้ยว
ไปเลยโอ้
โอ๊ย
โอ้
นั่นไงว่าแล้ว
แค่นี้มันก็ไม่ลงได้บ้า
ถุยชีวิตแล้วใช่ไหม
เอ้ยถุยท ทำไมเพื่อน
สาม
เก้าเนี่ย
สามเลย โอ้โหโคตรโหด
โอ้ ย
โอ้สุดท้ายที่โหลแล้ว
นี่ไงตัวละ
ตรงอันดับที่
โอ้โห สุดยอด
โดนกันหมดทีนี้
น้ำตาจะไหลเขอะ
ไวลี่เบิร์ด
โอ้ย
มีรูซ้าย
โอ้โห
อะไร
ขวาตรงกลาง
ต้องฟลุกอะฟลุก
ถ้ายิงเข้าตรงกลางก็คือได้
ต้องแมน เวอร์เวอร์
แหวบปัง
ฟักอยู่
เฮ้
โอ้
เอื้อ
ย
ย
อุ้ย
สวัสดีท่านครู
เฮ้ย
เรามันสายบวกใช่ไหม
ไม่แม่นเออ
นี่ไง eagle ไปเออ
เออ
เอ๊บ
โฮอินวัน
hole in one
เออ hole in one เฉย
โอ้แล้ว
เอา
ไปได้ได้ยัง
โอ
ว่ะ
ไงวะเนี่ย
้
เอา
ย
ไม่ลงว่ะ
เออตัวละโดนผลักไปลง
hole in one เวอร์เวอร์
เชอ
hole in one เวอร์เวอ
อีเกิลก็ได้
เออมองไม่เก็ต
ร์
อ่ะท่านเกตโฮอินวันเนี่ยโห
จ้า
โซล่าไปเพื่อนถุยชีวิตเพื่อนถุยชีวิต
โซล่า
ชีวิตแล้วใช่ไหม
ถุยชีวิตไปเลยไปเลยเพื่อน
เขารู้ให้ได้
วันนี้ไม่ใช่วันของท่านโซล่าแล้ว
ไม่ต้องเข้าแล้วเพื่อนไม่ต้องเข้าแล้วรูอยู่ข้างหน้านู่นโอ้โห
เงี้ยโอ้ย
โอ้โห
เบา
แชมป์โลก
ตีเบา
โซล่า
สองสมัย
อีก
ไม่ใช่วันของท่านแล้ว
ทำไมต้องถุยแบบนี้
ไม่ใช่แบบของโซล่าวันนี้
ถุยเบาๆทำไมเพื่อนเอา
เออ
เออ
โอ้
พาก็มา
ยโซล่าทำแบบนี้ไม่ดีนะเพื่อน
นะ
นั่นน่ะสิ นั่นน่ะสิ
อืมคุณนิวนี่เบอร์หนึ่งฝั่งทนมาไงอ่ะ
เบอร์หนึ่งฝั่งทนนะคะ
โดน
ฝั่ง
เออ
เกตตามทันแล้ว
ทนด้วยนะ
กองสมัชมันเกี่ยวข้องไงเนี่ย
โอ้ย
ต้องทนในค้อง
โอ ย
ชนของ
ตรงคล้องเหรอ
งั้นก็
ชนเลยเหรอดีเหรอ
งั้นก็ชนเลยกัน
ไปเลย นี่ไง
แปวอ๋อชนแล้วหยุดนิ่ง
อ๋อไปเราอย่างนี้
จะหยุดไว้ให้โอเค
อ๋อ
ขอบใจที่หยุดให้แต่ไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่
แปว
โอ้ย
แล้วไงต่อวะ
เออลงมาอ๋อไม่กลับมาที่เดิม นี่มันที่
โอ้ยเลยป้าย
โหอันนี้มันยากเนี่ย
อ๋อต้องไหลอะ
ไม่ได้แล้วผมต้องใจเย็นๆ
แล้วก็ไหลลงมา เราต้องไปชนกองนั่นอีก
อ๋อรู้แล้ว นี่ไง
มา
แปง
มีกองจ๋า ขอโอกาสข้าพุ่งไปูหาเธอด้วยพอดีเลย
ห
กองไม่ต้อง
อ๋อ
โอ้โห
พุ่งไปแล้ว
ไป
ลุยนี่นี่เองไป
เอ้
เอ้ยโอ้โหโอ้โหเลย
ย
ไหลไปครับผมเมียวเอาไป
เลยเลย เลยเลยเลย
ร้อย
เดี๋ยว
ไปแล้วท่านนิวใจเย็น
ทำไม
คุณดิว
อุตส่าห์โชว์หล่อ
คุณชี้อยากเข้าป่าเหรอ
โอ้ยเนาะระยะนี้เริ่มไม่ได้อะ
ใช่ป่าละเมาะเลาะเหลือเกิน
เงาโอ
เอ
เหาะสบายจริง
้
อ
โอเค
โอ
ย
ทุเรศจ้ริงๆ
ย
โอ้ยดูคุณนิวก่อนเออ
เฮ้ย
เจ็ดเลยเหรอโอ้โหแต่ละ
ตาก็ได้
เฮ้ย
โอ้ยผมแปดอยู่คนเดียวเลขโคตรสวย
เกือบจะหล่อแล้วใช่ไหมเมื่อกี้นี้
อืม
อือหือ
สี่สิบ
อือหื
เอ
ท่านครู
อ
้ย
ลงมานี่
ยังท่านยัง
สูสีมากสูสีมาก
ลง
ใจเย็น
สามคนท้าย
มานี่
โอเค
ฟูเนลยอจอร์ด
โอ
อุโมงค์นี้โอ้โห
้
Oh my gosh
ต้องไปตรง
ลงถูกนี่ลงหลุม
แล้วแต่จะไหลทางไหน
มันมีทางอยู่ตรงไหนอ่ะ
ไปก่อนแล้วผมประเดิมก่อนเลยผมสายสู้เอาชิบหายย้อน
เดี๋ยวทางมันอยู่ตรงไหนอ่ะอ้าวแล้วสวัสดีสวัสดีท่าน
ย้อ น
ไฟบ้า ไหล
ถ้าเร็วไปก็จะไม่ได้ใช่ไหมโอเคงั้นเราก็นี
ชิต
ย้อน่ไกลเลย
ลงไปนั่นแหละ
วนมาอย่างนี้หนึ่งทีโอเคงั้นแหละแล้วก็อย่าวนหนึ่ง
งาม
แบบนี้แบบ
ทีนึง
อีกฝั่งนู้นฝั่งนู้น
ตรงไปตรงไป ใจ
มา
โอ้
บ้าเลย
เลยมีคนลงไปฝั่งนู้นด้วย
โหยโอ้โหย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ท่านครูลงฝั่งนู้นได้ยังไง
โอ้ยโอ้ยเออผ่านก็ยังดีวะ
เกก็ลงฝั่งนี้
อ้ายบ้าเสียใจ
เออ eagle เฉยโอ้ย
โอ้ยลงไปดิ
เอ
เออ
เฮ้ย
อ
โหดร้ายที่สุด
เออเออ
ได้ผ่าน
Yeah.
เจ้าเหมียวน้อยไหลไปไหลไปซะ
จะโบกี้อีกแล้ววันนี้เอา
ไหลไป
Oh my
แข็ง
ไหลไป
god.
ไม่ได้ขึ้นแทนทางขาอ่ะ
ไหลไป ไหลบอกว่าไหล
เฮ้ย ไหลแล้ว
จงไหลเออ
เดี๋ยว
เออ
มันยังไหลอยู่เนี่ย
ไหลอยู่เหรอทำไมเราเห็นค้าง
บ้า
ไม่ไม่
ไม่ไหลมันไม่เข้า
เอ
อืม
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ตีไม่
ทุเรศมาก
เออ
ห้าเลยคุณนิว
โอ้นะโอ้นะคุณนิว
เออนะ
เงี้ย
มันเข้าแล้วไม่ใช่เหรอทำไม ทำไม
เออ
โฮอินวันเลยทีเดียว
แมว แมวไม่อยากลงแมวเกาะขอบ
มันเริ่มมันเริ่มจะบ้าบอขึ้นแล้วนะไอ้ด่านนี้เนี่ยโอ้
โอ้โห
ย
ทางลม
ครับ
เกลียดด่านแบบนี้จะบ้า
อืม
มันง่าย
ฟัก
ไป
แต่มันไม่
เด็ดชิด
ไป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 เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวอ้อมซ้าย
อืม
วนไป
อ้อมขวา เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
อื ม
ยังพอได้อยู่ยังพอได้อยู่
โอเค ผมพอจะรู้แล้ว
พอได้
ผม
ฟักดิชิด
อยู่พอได้อยู่
มอน
พอได้อยู่พอได้อยู่พอได้อยู่
แมว
มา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 
โอเค
หยุดครับ
มามา
เม
มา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 เออเออ
ตร
เด้งเข้ามา
เออ
เกือบรอ
อืมทางนี้เนี่ยใช้ได้อยู่นะ
ครับ
เงี้ย
เอาไปครับผม
เฮ้ย
อุจจาระไว้ว่าแล้วไม่น่าเลยยังเลย
ไม่
พาไป
แล้วฉันก็พาไป
และเราจะพาไป
เออ
ฟิว
นี่ไงนี่ไงโอ้โหสี่ทุกคนแต่ห้าผมคนเดียวหาย
สวยงาม
<laughs>
เออ
เฮ้ย
ผ่านครึ่งแรกมาแล้ว
อ่ะฉันจะพาไป
จะบ้าตาย
เดี๋ยวฉันจะพาไปเหมือนเพลงเลย
ฮันโซละแอบตามมานิ่งๆเนี่ยชิบหายแล้ว
ไทโกะมีโอ้โห
โอ้ยอีก
สามกรอบ
เด้ง
แล้ว
โอ้โหกอง
มันเด้ง
โอ้โห
ข้างหน้านี่สวยงาม
มันเด้งกันยังไงให้มันไปอยู่ตรงนั้นได้มั้ยเนี่ย
เด้งซ้ายเด้งขวาเด้งหน้าเด้งหลัง
เด้งพร้อมๆกันหนูแดงแกงไก่อะไรไม่ไทยร้อยเม็ด
ใครไปตรงกลางวะเนี่ย
เอ้าอ๋อมันอ๋อมันต้องดูปืนด้วยจังหวะ
โอ้โหย เอา
โอ๊ย
ปืน
ไม่เห็นไงประเด็นเป็นจังหวะปืนนั่นน่ะ
เออใครจะไปเห็น
ไปตรงกลาง อ้า
เอ้ย
โอ้โห
ท่านโซละก็ดวงดีเกิน
โอ้โหยโอ้โหย เวทเอ้ย
ปัดตบเอ้ยดีเกิน
เจอกันแหละ
เวทเอ้ย
บางที
ไอ้มันจะยิงทำไมวะเนี่ยไอ้ทุเรศ
โอ
โอ้ย
้ยโฮ
โอ้ยิงเกือบได้แล้วเชียว
โหสุดยอด
อินวัน
สุดยอดเลย
เออ
สุดยอด
ดวงล้วนๆ
เออ
เลยค่ะ พ
ดวงล้วนๆจริงๆคือ
เออ
า
อะไรวะเนี่ย
เออ
ตึง
คนเราเนาะคน
เออ
ตึงตึง
เรา
นี่ไง
ดวงเรามันเกิด
เออ
ตึง
มาไม่เท่ากัน
ใช่ใช่ให้กำลังใจนี่ไงโอ้โห
เจ้าเหมียวจงค่อยๆเด้งไป
มันเป็น
โบกี้
มันเป็นเพราะนากิโตะดูดดวงนะครับ
อย่างนั้นแหละ อย่างนั้นแหละครับผมแอดเมียวเนียน
อากิโตะเฉย ไปเลยท่านแบงค์เอาคุณเดียวคุณเดียวคุณเดียว
เนียน
แต่
ท่านแบงค์
พาก็ได้
ว่าดวง
ท่านแบงค์ลงไปลงไปลงไป
พาก็ได้
ของเราไม่เท่า
เออ
แปดเลยคุณแบงค์
เออ
อื
เอ
ไปเลยเนี่ยเห็นไหมคน
ม
อ
อะไรเนี่ย
โอ้ย มาท่านแบงค์ผมกับท่านใครจะโหลดจะไลฟ์ว่ากันไป
หายไปเลย
อาราเดเบน
โอ้ ยอะไรเนี่ย
รูอีกแล้วเหรอ
ลุยอีกแล้วสุ่มลุยอีกแล้ว
โอ
โอเครู
ละนาย
้
ใกล้ๆดีกว่า
อยากขยับเข้าไปใกล้
ประมาณนี้แล้วกัน
นั่นหมายความว่า
เธอ
หยุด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 อย่าเลยอย่าเลยเอ้ยเลยไปจะได้ไหมเมย ตั้งมัน
เลยกันทุกคนเลย
โอ้ผมไม่ถึงเลย
เลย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 
ผมกลับทางเดิม
อ้าว
ทุเรศ
อ้าว
ท่านแบงค์
เราเบาเกินไปสินะ
ไม่ใช่นั่นคุณนิว
ถ้ายังไงก็ไม่ได้ก็ประมาณนี้เลยแล้วกัน
อ่าเบา
โอเคค่อยๆไปค่อยๆไปค่อยๆ
โอ้โห
ๆแต่ผมเข้ารู
ไปทุกอย่าง
เนาะ
แรกได้หรือเปล่า
เล็ง
ลงมา
ต้องเล็ง
ทุกอย่าง
สิวะ
วิธีโค้ง
ค่อยๆเป็นค่อยไป
อืม
วิถีโค้ง
หรือไม่
เออ
นี่ไงนี่
หรือไม่ควรที่จะหยุด
หยุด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 
ไงนี่ไง เออโบกี้เฉย
เฮ้ย
โอเค
สวัสดีครับทุกคน
เออ
พา
อ้ายไม่ได้
เออโบกี้อีกแล้ว
สวัสดีครับคุณดิว
เซ็งจริง
โบกี้
เออเออสี่ละสี่โอ้โห
โบกี้บวกสองได้ประเด็น
โบกี้หนึ่ง
สี่
โอเค
สี่อ่ะห้าเลยคุณดิว
สะเทือนใจ
แต่เตือนใจ
เอ
แล้วแล้วคุณดิว
เบาไปก็อย่างนี้
อ่า
ปะชาดะ เป็นการที่แบบบวกกันดุดันเละเทะมาก
ดุดันเละเทะตะเละตุ้มเป๊ะมาก
อืม บางทีก็ดุ
โอ้
Up and over
ยอะไรเนี่ย
อ๋อ
ถ้าเข้ารูตรงกลางก็คงมีไปแน่ๆครับผมถ้าเข้าได้นะ
ถ้าเขาได้นะโอ
ไป้แล้วขี้เกียจ
เฮ้ย
และกลับที่เดิม
เออแล้วไม่ได้ที่กลับที่เดิมเลย
โอ้ย
โอ้โหแม่เจ้า
ไอ้เกตโอ้
โอ้โห เลยไปไกล
โอ้ย
เอ้
เลยค่ะ
ย ไปไปทานปกติ
อือ
โอ้ยใครเข้าคุณครูเข้า
ไปแล้ว
ตกเอ้ยแล้วตัวมาอยู่ไอ้ตรงนี้วะเนี่ย
นี่ดูความดุดันเออ โอ้โหแอนแบล็กเลยฮะ
ตัวมาอยู่ไอ้ตรงนี้เนี่ย
แอนแบล็กเออนะเออแน่
หยุดครับหยุด
อย่า
เจ้าเหมียว
โอ้ยพี่เกตพี่เกตขยับขยื่น
เจ้าเหมียวไป ไล่ทางนี้ไปอย่างนั้นแหละ
คุณดิว คุณดิวยังไงยังไงโอ้โห
เปรียบ
เอ้ยแล้วมันนิ่งอ่ะ มันมานิ่งอะไรตรงนี้เนี่ย
พี่เกต สู้ๆโอ้ย
เบอร์ดี้
โอ้โห
คุณ
พี่ก็
ตำแหน่งการ
ดิวว่าไงคุณดิวว่าไง
เบอร์ดี้
วาง
เออมา
เริ่ม เริ่มเริ่มจะเห็นภาพหลอน เริ่มจะ
โอ้ย
เอาสวัสดีคุณแบงค์โอ้โหแบงค์มาทาง
เห็นภาพหลอน
เออ
เอา
นี้เลยเหรอ
หลุมมัน
ไปแล้ว
มันหลุมมันค่อยๆไปอยู่ไกลขึ้นโอ้
ช่างกล้า
เออ
มาได้เอา
โห
โอ้โห
ตอนท้าย
เออ
ได้ได้ห้าเลย เสมอเฉย
ยังไงยังไงเออตัว
ห้ากันทั่วหน้า
ถึงชีวิตเรามาโถ
เบอร์ดี้
โอ้ย
ฮ่า
ไม่น่ารอด
สิบสี่
ไม่เป็นไรท่านไม่เป็นไร
จาก
วันนี้
ห้า
โล
มือมือมือมาดีมือมาดี
มือมาดิ
นี่คือ นี่คือเพราะ
อืม
โอ้โห
ว่าเล่นเล่นเกนจิไม่เป็นมันก็เลยพาสวยด้วย
โอ้โห ใครจะทำได้อีรูตรงกลางเนี่ย
ถ้าพอดีตรงนั้นนะ
มาพอเลิก
เดี๋ยวจินเควะคูเล
คนคนพยายามกันใหญ่จะเอาให้ได้ ไม่แคร์แล้วฟัก
แอ
ฟักทางลัด
เดี๋ยวจินเควะคูเล
ว
อืม
ในเมื่อทานละโอ้
โอ้โห
จะลอยไปไหนวะนะโอ้ชีวิตและทรัพย์สิน
เชียด เราฟรีไปหลายรอบ
เดี๋ยวจินเควะคูเล
โอ้โห
อะไรครับ
เก็ตลอยออกนอกอากาศสองรอบแล้ว
บายบายตามเลย
อะไรครับลอยอะไรใครอะไรคนนะเมื่อกี้
เงี้กึกกึกกึก
เฮ้ย
โอเคโอเคโอเค
เสียใจ
ชีวิต
ตรงนี้พอได้อยู่ เดี๋ยวจินเควะคูเล
ตึง
นี่แหละ
คูเ
<laughs> ทางลัด
ปลาก็มา
ลลงไป
ไหลไปซะขอเถอะ อย่ามากกว่านี้เลย
เดี๋ยวจินเควะคูเล
มากไปแล้ว
ท่านแบงไม่ค้าง
เออ
บวก
เลยนะ
ไหลอีกแล้ว
บวกสามแล้วคิดดู
เหมือนกัน
นี่จะแพ้ท่านแบงค์แล้วท่านแบงค์เชื่อผม
ชีวิต
บวกอะไร
ผมบวกบวกหกแล้วเลยท่าน
ดูเกตดิ บวกสี่
บวกเก้าเอาบวกสี่
นี่เราไม่คนพยายามกับ
โอ้ยผมบวก
แต่ท่านครู
ทีมที่ไม่
เจ็ดแล้ว
ทำอะไรวะเนี่ย
ไม่น่าเป็นไปได้
ถุยเลยครู
จะเอาให้ได้เลยเมื่อกี้โอไปแล้ว
นั่นไงถุย
เข้าก้อนหินไปเรียบร้อย
เขาล้มไปเลยทำได้ไง
ผมเก่งท่าน
แข็งแกร่งโอ๊ยตีนี่
ตีต่อได้
เป็นไงเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
ตีแน่นอนครับ โคตรโดน
มันจะแนว
เอ อเก้าก็ยังดีเว้ยถ้าสิบนี่ชิบหายเลย
ไม่มาตีแต่ตอนนั้นได้เหรอ
โหดไงโหดไงคนเทพ
เออ
ปาฏิหาริย์โคตร
ปกติมันผิดปกติมันผิดกฎแล้วนะเนี่ย
กดไม่ผิดเว้ยอยู่ตรงพุ่มไม้เขาเรียกว่า
อืม เอาไม้ตี
โอ้
บัง
ยังไง
โอ้ split
โอ้ my god
โอ้ย
decision
รอบนี้กองขยื่นอีกเออดีดีดี
ไหน
อืม
ตัวมันจะไม่ยากไง
จะรอดวะเนี่ย
โอ้ยปวด
ไป
แล้วมันต้อง
หัว
แล้ว
ตีแรงแค่ไหน
นี่ไง
โอเคนี่ ผมรอด
เออ
มาไหลไป
เออ
อ่า
อืม
เอ่อ
แล้วก็มีให้เลือกแล้วว่าจะเป็นตรงไหน
ไหล
ใช่ใช่
ใช
เอ้ย
ใช่
่ จะกอง
เอ้ย
เลือกว่าจะไปลงไหน
ไหนดี
กลางน่าจะดีที่สุด
เอ้ยหยุด
อย่าไหลเข้าไป
โอ้ my
เอา
หยุด
god โอ้
ไม่ก็ไหลมาทางซ้ายอีกเวยให้กูตามไปตรงกลางชี้
หยุด
ลงไปตุ่มใช่ตรงกลาง
โอ้ เออโอ้
เอือตก
ก็คือลง
ย
อือหื
ลง
ไป
อ
เคสเลย
กลางไม่ได้ก็ไม่เป็นไร
ยอด
กลางไม่ได้เอ้ย
เข้าไหนก็ได้
นี่ไง เออ
โอ้โ
โอ้โหแป
เออ
อ๋อ
ห
ง
เอ
มีคนกลางก็ได้นี่
เบอร์ดี้
อ
หว่า
โอ้โหโบกี้ โอ้โห
เบอร์ดี้ ไอซ์คอฟฟี่
พา
<laughs>
มา
ก็พอ
เบอร์ดี้คอฟฟี่
เลย
พาก็ได้
โอ้ผมตีอยู่คนเดียวคืออะไรตัวละเพื่อนเออ
แล้วคุณครูลงมากับเกตไม่ใช่เหรอ
บวกสอง
ใช่ใช่เพราะว่าเมื่อกี้มันโดนแบบเอาอะไรไปรอบนึงไงไปรอบ
อ๋อ โอเคค่ะ
อืม
อืม
ห่างไกลเหลือเกิน
รอบนี้
Birdie Ice Coffee
ผมจะอยู่เหนือคนสุดท้ายแล้วเนี่ยโอ้โห น้ำตาจะ
เลิฟแท็บ
<laughs>
ไหล
มันเป็นไปไม่ได้หรอกนะ
ไม่ไปไม่ได้ดู
โหตรงกลางนี่พอดีดีโฮแน่
โอ้
ดูพลังของผมดีๆท่าน
ตรง ตอนเน้นตรงกลางอยู่แล้วเหรอ
อืม
ดูพลังของ Duel Seeker ให้ดี
ตีเกอร์ด้วย
ย่า Duel Seeker เอาเฮ้ย
กลางไหมไม่ได้กลาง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 
ชิบหาย
กา
กลาง
กลางเป็นสองคน
รกัน
โฮอิน
เออโฮอินวัน
วัน
กลางเหมือนกัน
เออ
ที่
แต่ไม่ลง
อ้าวไม่ลงได้ไง
นี่ไง
มากลางแต่ไม่ลง
ทำไมกลาง
ไม่มาก
ทำไมกลางเราไม่ลง
เออเออ อันนี้มากลางแต่ไม่ลงด้วยเหรอ
กลาง
น้ำตาจะไหล
โอ้โห
อะไรวะเนี่ย
อะไร
อันนี้มันคือความสวยจริง
ใช่
ตลอดอะไรอย่างเงี้ยตลอดเลย
กลาง แต่ไม่ลงโอ้
ไม่เป็นไรนะคุณนิวโอนนะโอนนะ
ท่านครูอย่าคิดว่าท่านจะ รอดจากการโล
ปรินโก้
โอ้โห
โอ้ดูนะ
ๆอันนี้มัน
เอา
สุ่ม
ปาจิ
ปาจิโกเลย
รูเล็ต
โกะ
เนาะ
นี่มันปาจิโกะชัดๆเลย
ท่านดูไว้ท่านดูไว้ท่าน
เออ
ไปเถอะ
ดูไว้
วัดดวงกัน
ความจริงไว้ท่าน
โอ้ my god
ดูความจริงที่
เจ้า
เบา
ผมจะไม่บอกใคร
เหมียว ได้โปรดเถอะลงให้พอดีตรงกลางนะ
เข้าไปแล้ว
นี่ไงนี่ไง
แบบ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 
คือยังไงก็
นี่ไง
อย่าเลี้ยวเดี๋ยวแหละ
ต้องลุ้นกับ
มาให้
เอ้ย
ตรงกลางเลย
โฮโฮอินวันโฮอินวัน
โอ้ยวัน
ได้โปรด
กลาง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 โอ้ย
ไม่ป้ายแน่ๆเลย
เปรียบ
กลางแล้ว ตรงกลางนี่คือได้วินวันชื่อ
เงี้ย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
เล็กเลย
ดีมากเจ้าเหมียว
วเว็บ
แหวบ
ไม่เข้า
เวรกรรม
ปะกลับมา
ขอบคุณ
แล้วครับ
โซล่าสวยมาก
นะ
เออ
เกือบ
เออดีก็ได้หนึ่งใน
ดีแล
นี่
้
ใจ
ไง
ว
คุณ
โอ้โหผ่านก็ยังดีเออ
เดี๋ยว ตูมเลย
ท่านแบงค์ว่าไงท่านท่านเออ
ต้องเล็ง
โอ้โหผมได้สี่เฉยชิบหายแพ้แน่ๆนั่
yes
<laughs>
น
โอ้โหอีกสี่แต้มมันจะตัง
ยังยังยัง
ต้องใส่ท่านครู
เกตทัน
ยัง
ไว้ได้
ยังยังท่านมาวัดใจกันทางแยกสุดท้าย
ท่าน ด่านสุดท้ายท่านต้องอยู่คนสุดท้าย
ด่านสุดท้าย
พา
ล้านซาน
ไม่
พา
ค่ะ
ด่านสุดท้ายถ้า
สองด้วย
พาสองเลยนะ
พลาดคือตาย
หางมังกร
ตายตายตาย
แปลว่ามีติดโฮอินวัน
อ
ไหล
มันต้องมีสี่โทนินวันเดียวแล้วล่ะอันนี้มันด่านแจก
ืม
มันไปไหนวะเนี่ย
นี่ไงนี่ไงไป
ไม่รู้อะ
เฮ้
แล้วไปแล้วไปแล้วไป
โอเคชมวิวไปดีกว่าชมวิว
ย
แล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ครับผม
มังกรเอ๋ยเจ้าสถิตใน่ลูกกอล์ฟข้า
ตื น พลานสักวันข้าจะต้องขึ้นข้าจะไม่โลแล้วข้าจะต้องชนะ
ไม่มีทาง
ไปโอ้โหทำไมมืดจังวะ
โอ้โห ลอดอุโมงค์ไปนะครับผม
ต้องกลับไปโลซะ
เข้า
ไปกลับไป
โอ้โห
สู่ทางที่
โลข้า
อุโมงค์
มืดมิด
จะไม่กลับไปโล
อุโมงค์อุโมงค์
ไหล
ด้วยพลังของข้า
อุโมงค์อุโมงค์อุโมงค์
ไหล
เฮ้ยโอ้โหมันมืดมาก
อุโมงค์
เดี๋ยวจินเคมาคูเรา
หลุมไปไหนวะเนี่ยหลุมตัวนี้
กูเรา
โอเค
ไหล
ไหลไปอีก
ไหล
กูเขาได้ไหมไม่ใช่กูเราได้ไหม
นิดนึงไหลไปอีกนิดนึง
เอ้ยจ้ะ
เอา
โอ้โห
โอ้ อดกันหมดใช่ไหม
ไม่มีใครโห
เอ้ ยไม่มีใครโฮเลยโอ้
โห
ตบเอ้
yes
ย
นี่ไงนี่ไงท่าน
เย้ที่
ทำไมกูไม่ได้
แบงค์
หนึ่ง
โหลนี่ด้วยใส่เป่ง
เอ๊ะมึงอย่าหยุดนะ
ลาก่อนท่านแบงค์
เฮ้ย
เอ้
ดูเงินสิ
ย
สุดท้ายข้าก็ไม่ได้บันนั่งบัลลังก์ที่โลอีกต่อไป
ดูเงินสิ
โชคดีที่คุณแบงค์ไม่อัดนะ